รู้สรรพคุณของเขาแล้วต้องรีบเก็บมาทำใช้เลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้แบ่งปันสูตรกระชับผิวและลบเลือนริ้วรอยด้วยกระเจี๊ยบเขียวค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สำหรับสูตรที่จะทำนะคะ วันนี้เราต้องการกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ไม่ใช่กินอร่อยอย่างเดียวนะคะ ใช้กระเจี๊ยบสี่ลูกค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ กระเจี๊ยบนี่ช่วยในการขจัดริ้วรอยเหี่ยวย่นได้เป็นอย่างดีนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ กระเจี๊ยบช่วยกระชับผิวและต่อสู้ริ้วรอยแห่งวัยได้เป็นอย่างดี และทำให้ผิวขาวใสและนุ่มชุ่มชื้นเป็นอย่างมากเลยนะคะ มีสรรพคุณที่ดีค่ะสำหรับใครที่ชมวิดีโอคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะว่าคลิปวิดีโอหน้าเราจะนำกระเจี๊ยบเขียวมาทำสูตรยืดผมแบบธรรมชาติด้วยนะคะ กดติดตามเอาไว้เลยค่ะ หั่นกระเจี๊ยบเขียวเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ กระเจี๊ยบนี่เขาเป็นพอเราต้มออกมาแล้วจะได้เจลที่สวยงามมากๆ มีสรรพคุณที่ดีสำหรับผิวพรรณมากๆเลยนะคะ หั่นกระเจี๊ยบไปให้ใจเย็นๆนะคะ กระเจี๊ยบนี่มีสรรพคุณที่ดี กระเจี๊ยบมีวิตามิน เอ และ ซี และมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ ช่วยในการผลิตคอลลาเจนใต้ผิวหนังแบบธรรมชาตินะคะ เมื่อเราได้กระเจี๊ยบที่หั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ นำใส่ภาชนะเลยนะคะ จากนั้นเติมน้ำสะอาดใส่ลงไปอยู่ที่หนึ่งถ้วยตวงค่ะ เติมน้ำสะอาดไปหนึ่งถ้วยตวงนะคะ จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ เราจะตั้งบนเตาไฟอยู่ประมาณสิบนาทีนะคะ หรือว่าตั้งต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะได้เนื้อเจลของกระเจี๊ยบออกมาดีนะคะ เป็นยืดๆแบบนี้เลยนะคะเมื่อได้เนื้อเจลที่เนียนสวยงามแล้วปิดไฟค่ะ ยกลงจากเตาเลยค่ะ จากนั้นเรานำมากรองด้วยกระชอนเลยนะคะ เราต้องการแต่เจลของลูกกระเจี๊ยบนะคะ เพื่อไปนำเป็นตัวครีมมาร์กหน้าค่ะ สำหรับเนื้อของกระเจี๊ยบนี่นะคะ ใครจะนำไปปั่นแล้วทำเป็นสูตรสครับผิวก็ดีนะคะ เมื่อเราได้เนื้อเจลของกระเจี๊ยบมาแล้วเรียบร้อยนะคะ วางพักเอาไว้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นเรามาเตรียมวัตถุดิบตัวต่อไปเลยนะคะ วางพักเอาไว้ให้เย็นก่อนค่ะวัตถุดิบตัวต่อไปคือเมล็ดแฟลกซีดค่ะ เราต้องการเมล็ดแฟลกซีดอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปในภาชนะเลยค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำสะอาดลงไปอยู่ที่หนึ่งถ้วยตวงคนผสมค่ะ แล้วก็นำขึ้นตั้งไฟเลยนะคะ นำขึ้นตั้งไฟต้มไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องคนผสมตลอดเวลานะคะ คนกวนตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเมล็ดแฟลกซีดเขาจะติดภาชนะนะคะ ท่านผู้ชม ต้มไปแล้วก็คนไปตลอดเลย คนไปนะ จนกว่าจะได้เนื้อเจลที่หนืดสวยงามนะ เป็นที่น่าพอใจเราจากนั้นก็ปิดไฟเลยค่ะ เมื่อได้เนื้อเจลที่ดีแล้วนะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟวางพักเอาไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เมล็ดแฟลกซีดนี่ก็ช่วยต่อสู้กับสัญญาณนะคะ ความร่วงร่วงโรยของผิวนะคะ ช่วยขจัดริ้วรอยเหี่ยวย่นและป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกค่ะ มีสรรพคุณที่ดีนะคะ เจลของเมล็ดแฟลกซีดนี่ทำให้ผิวนุ่มและชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ เมื่อเขาเย็นดีแล้วนะคะ จากนั้นเรานำมากรองด้วยผ้าขาวบางเลยค่ะ กรองบีบเอาเนื้อเจลออกมาให้หมดค่ะ เราต้องการเนื้อเจลไปผสมในตัวครีมของอ่าของกระเจี๊ยบเขียวที่เราเตรียมเอาไว้นะคะกรองบีบเค้นเอาเนื้อเจลออกมาให้หมดค่ะ สำหรับเนื้ออ่าสำหรับเจลของเมล็ดแฟลกซีดนะคะ ใครจะสามารถต้มในปริมาณที่เยอะๆแล้วเก็บเอาไว้ในตู้เย็นก็ได้นะคะ สามารถเก็บได้นานหนึ่งเดือน เมื่อตัวครีมเสร็จหมดแล้วเราก็สามารถนำมาทำได้อีกค่ะ เมื่อเราได้เจลเมล็ดแฟลกซีดมาแล้วนะคะ เทลงไปในชามผสมของกระเจี๊ยบเลยค่ะ เมื่อใส่ไปแล้วก็คนผสมให้วัตถุดิบทั้งสองอย่างเข้ากันดีก่อนนะคะ ท่านผู้ชม คนไปให้เข้ากันดีค่ะ เมื่อเราคนไปเข้ากันดีแล้วนะคะ วัตถุดิบตัวต่อไปคือ oil อัลมอนด์เลยค่ะ ใส่ oil อัลมอนด์ลงไปอยู่ที่หนึ่งช้อนชา คุณสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือน้ำมันอย่างอื่นที่มีประโยชน์สำหรับผิวพรรณแทนที่ได้นะคะ จากนั้นก็ใส่วิตามินอีลงไปอยู่ที่ประมาณหนึ่งแคปซูลหรือประมาณสิบหยดค่ะ วิตามินซีนี่ก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย ลดเลือนจุดด่างดำบนใบหน้าของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ จากนั้นก็คนผสมให้วัตถุดิบทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ คนไปให้เข้ากันดีนะคะ เมื่อเราคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ หาโหลแก้วหรือว่ากระปุกแก้วนะคะ ใส่ใส่สูตรเอาเก็บไว้ใช้ค่ะ สูตรสามารถเก็บในตู้เย็นได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ เวลาหมดแล้วเราก็ทำได้ใหม่ อันนี้เลยถึงบอกว่าถ้าเจลเมล็ดแฟลกซีดสามารถต้มในปริมาณที่มากได้ค่ะนะคะ เก็บได้หนึ่งเดือนในตู้เย็นนะคะ จากนั้นเรามาดูวิธีใช้เลยนะคะ วิธีใช้สูตรนะคะ ใช้ง่ายมากเลยนะคะ มาร์กสูตรลงไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอ มาร์กไปบนผิวที่สะอาดของเรานะคะ มาร์กไปให้ทั่วเลยค่ะ มาร์กไปหนาๆเลย แล้วก็สูตรนี้นะ ยังใช้ได้กับรอบดวงตาด้วยนะคะ ริ้วรอยรอบดวงตานะคะ ใช้ได้เลยค่ะ มาร์กไปหนาๆ มาร์กไปให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้บนผิวของเราประมาณ สามสิบ นาที หรือว่าจนเขาแห้งดีนะคะ เมื่อเรามาร์กได้เป็นที่พอใจแล้ว แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้บนผิวของเราเลยค่ะ ใครมีเวลาเยอะก็ปล่อยเอาไว้นานๆนะคะ ส่วนตัวแขกแขกมาร์กแค่ สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อครบ สามสิบ นาทีแล้วไปล้างออกด้วยน้ำอุ่นตามด้วยน้ำเย็นค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เมื่อล้างหน้ามาแล้วนะคะ บอกไว้เลยว่าทำให้ผิวขาวใสและผิวนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ เป็นสูตรที่ดีแล้วก็วิธีทำก็ง่ายนะคะสำหรับสูตรนะคะทำสามครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ เก็บสูตรในตู้เย็นได้นานหนึ่งอาทิตย์นะคะสำหรับเจลเมล็ดแฟลกซีดอย่างเดียวเก็บได้หนึ่งเดือนค่ะนะคะ เมื่อล้างมาแล้วนะคะดูนะคะ ผิวนุ่มและชุ่มชื้นและทำให้ผิวขาวใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ ลองไปทำใช้กันดูนะคะ สูตรนี้ให้ผลลัพธ์คือผิวเต่งตึงกระชับตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ ริ้วรอยจะค่อยๆเลือนหายไปจากผิวของเราค่ะลองไปทำใช้กันดูนะคะ สุดท้ายนี้สุขภาพดีและผิวพรรณดีเป็นของท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ